นี่สถานที่หิมะอันหนาวเหน็บอุ้ยนี่มันหัวกะโหลกของเจ้าเสือเขี้ยวดาบทำไมมาแบบตัวมืดๆเฮ้ยแต่ก็รู้ว่าเป็นทีเล็กครับผมดูจากเขี้ยวสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ยุคน้ำแข็งนั่นก็คือเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Crazy Dino Park สร้างสวนไดโนเสาร์สุดบ้าคลั่งกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วนี่เราก็ได้เริ่มต้นการขุดซากฟอสซิลที่เขตภูเขาไฟสุดร้อนแรงก็เห็นกระดูกของเจ้าทีเล็กแล้วก็สิ่งมีชีวิตอีกตัวหนึ่งซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาให้กำเนิดเจ้าสิ่งมีชีวิตอีกตัวหนึ่งที่ครั้งที่แล้วไม่ได้เห็นและในครั้งนี้เราก็น่าจะได้ขุดในสถานที่ใหม่กันด้วยนะนี่เปิดกล่องที่ไปหาแบบว่าสมบัตินะผมได้ส่วนปีกของตัวใหม่เฮ้ยชิ้นส่วนของหุ่นยนต์จักรกลโอ้ยหาโคตรยากครับผมแล้วก็ส่งไปต่อเก้าชั่วโมงเออแล้วก็ตอนนี้นี่ไข่ของพี่ยังใช้เวลาการฟักอีกค่อนข้างจะนาน <laughs> สามชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวใหม่กันเลยดีกว่าตัวใหม่ออกมาเลยเพื่อนเฮ้ยนี่มันชื่ออะไรวะเนี่ยโอ้ยเป็นตัวแบบว่าเหมือนนกอุ้ยเงิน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 แม่โคตรโลภ <laughs> ขอดูการแปลงร่างหน่อยสินี่ก็จะเป็นแบบว่าร่างเติบโตที่เริ่มจะมีกรงเล็บแล้วก็กรงเล็บจะใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีปากที่หืมเขี้ยวโคตรแหลมตอนนี้ก็สำเร็จภารกิจนี่ เลเวลยี่สิบสองแล้วก็ต้องแบบว่ารวมร่างเจ้าแองกิโลซอรัสให้เป็นเลเวลสองอีกหนึ่งตัวซึ่งตอนนี้เจ้าแองกิโลซอรัสของพี่ก็มีอยู่สองตัวพอดิบพอดีรวมร่างเจ้าไดโนเสาร์หางลูกตุ้มตัวเล็กสองตัวรวมกัน ออกมาเลยเพื่อนโอ้โห ร่างเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างกับรถถังเคลื่อนที่ได้ครับผม <laughs> บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้นี่เด็ดสุดๆแล้วก็ฟราบต้องการคะแนนความนิยมอีกหนึ่งถึงจะเลเวลกลายเป็นยี่สิบสี่ใช่ไหมรู้และออกไปขุดก่อนละกันนะขุดแบบง่ายๆเจ้าแอมโมไนท์เนี่ยแหละเอาละตอนนี้น่าจะได้เจ้าแอมโมไนท์เจ้าแอมโมไนท์ให้กำเนิดตัวเล็กเป้า คะแนนความนิยมบวกหนึ่งนี่สำเร็จ quest ได้สองเพชรหืม quest คราวนี้ค่อนข้างจะยากอัปเกรดเจ้าทีเล็กจนเป็นเลเวลสามมีไดโนเสาร์ตัวใหม่อีกสองตัวอุ้ยคะแนนความนิยมโคตรเยอะแล้วก็ออกสำรวจถึงสองร้อยครั้งเดี๋ยวเราจะเริ่มออกสำรวจแม่ตัวใหม่กันเลยเพื่อนจัดไป นี่สถานที่หิมะอันหนาวเหน็บใช้เงินโอ้ยสามพันและถ้าเราเลเวลยี่สิบแปดนี่เราก็จะปลดล็อกถ้ำน้ำแข็งอ่าน่าตื่นเต้นไหมทุกคนจัดไปสิเจ้าตัวใหม่ตัวไหนที่จะอยู่ในสถานที่น้ำแข็งแบบนี้โอ้ยนี่มันหัวกะโหลกของเจ้าเสือเขี้ยวดาบน่าจะใช่ฟันแหลมอันเป็นเอกลักษณ์ขนาดนี้อุ้ยหิมะปกคลุมอุ้ยโอ้ยดูเขี้ยวของมันสิอืมแล้วก็เหมือนจะเป็นส่วนแขนเลยนะกระดูกค่อนข้างจะแปลก แม่เป็นท่อนๆ เอ แล้วก็ตรงนี้แน่นอน นี่ อุ้ย ได้มาก่อนชิ้นหนึ่ง แล้วก็ในซอกนี้ อืม เอาละ เกือบจะครบ นี่อยู่ตรงนี้แน่นอนเลยเพื่อน น่าจะใช่ เรียบร้อยครับผม โอ้โห สมบูรณ์ กระดูกนี่ค่อนข้างจะออกสีฟ้าๆนะ อุ้ย ใช้เงินทีแทบกระอักเลือด นี่มันส่วนขาที่เหมือนจะเป็นขาเล็กๆใช่ไหมเอ่ย เอ๊ะ คราวนี้นี่ เดี๋ยวเราจะต้องขุด แล้วก็อาจจะต้องมีการใช้ระเบิดสักเล็กน้อย นี่ที่ขุดเพิ่มเติม โอ้ เจอแล้วเพื่อน อืม กระดูก อุ้ย เจอจนครบแบบนี้ไม่ต้องใช้ระเบิด ปั๊บปราบ เรียบร้อยเฮ้ย ขุดง่ายอยู่นะที่นี่ ยังไม่พลาดสักชิ้น โอ้ย กระดูกยาวชิ้นเดียว แม่ไม่คุ้มค่าราคา สามพัน เลยนะ อุ้ย แล้วก็ <laughs> มาถึงเจอครบ อือหือ อุตส่าห์เปิดสถานที่ใหม่แบบนี้ ไม่มีอะไรพิเศษพิเศษให้ขุดเลยล่ะ ดูสิ เงินที่เราหามาได้นี่ จะสามารถแบบว่าให้กำเนิดตัวไหนกันได้บ้างครับผม ตอนนี้ขอประกอบไปก่อน เออ เอาชิ้นส่วนที่ อืม เราเห็นให้มันครบๆ อุ้ย เอาเฮ้ย เอาไปใส่ตรงนั้นเฉย ขุดตรงนี้ละกัน ปั๊บปราบ น่าจะต้องมีการใช้ระเบิดกันแล้วแหละ เฮ้ย ฟรืบ จัดระเบิดไปหนึ่งลูก จัดไปเลยเพื่อน บรึม เจออยู่หนึ่งชิ้น โอ้โห แย่แล้วเพื่อน ถ้าทางเราจะได้ไม่ครบต้องเสี่ยงดวงดูหน่อย เฮ้ย ตรงนี้ขอให้เจอ โอ้โห เจอหิน เรียบร้อย หายไปเลยขาหนึ่ง ไม่ ให้ตายเถอะ ฟรืบ แล้วก็ฟรืบ อือหือ โคตรเสียดาย โอเค สำหรับตอนนี้วางแผน เอ วิน่าจะ อืม ได้ขามาก่อน แล้วก็กระดูกชิ้นเล็ก โอเค ขุดตรงนี้ไป ดูสิ เจอหรือเปล่า ว้าว ไม่เจอ อุ้ย จะใช้ระเบิดนี่ก็อยู่กระจัดกระจาย เสี่ยงดวงดูสิ สามชิ้นนี้ อือหือ เจออยู่เพื่อน ใช้ได้ อุ๊ย ครบแล้วจ้า สิ่งมีชีวิตตัวใหม่สองตัว ว้า นี่มันเจ้าเสือเขี้ยวดาบแน่นอน อุ้ย เรามีขาถึงหกข้างกันเลยทีเดียว <laughs> แม่ใช้แค่สี่ เอาละ แล้วก็ซี่โครง อุ้ย ชิ้นใหญ่ ชิ้นโต ส่วนสะโพก ออกมาเลยเพื่อน ดูสิ สิ่งมีชีวิตโบราณยุคน้ำแข็ง แม่เริ่มไม่ใช่ไดโนเสาร์ ใช้เวลาสองชั่วโมงใช่ไหม ชิวๆ นี่เก็บเงินก่อน อืม เออ ใช่จะบอกว่าลืมบอก อันนี้ก็เป็นร้านใหม่ของพี่นะครับผม แม่เป็นแบบว่าร้านขายติ่มซำอะไรสักอย่าง ได้เงินถึงสามร้อยกันเลยทีเดียว สิ่งมีชีวิตตัวถัดไปก็คือ อุ้ย นี่มันแมงมอสใช่ไหมเนี่ย อืม จำไม่ค่อยจะได้ ส่วนตังตอนนี้เหลืออยู่ หกพั พันเจ็ดร้อย แม่สิ่งมีชีวิตปริศนาอีกตัวหนึ่งก็ยังไม่เจอ อาจจะต้องไปหานอกรอบ แม่ใช้ตังค์เยอะ สิ่งมีชีวิตตัวใหม่ยุคน้ำแข็ง นั่นก็คือสไมโรดอน ว้าว เจ้าเสือเขี้ยวดาบ หน้าแบบโคตรน่ารัก ยังเป็น baby แม่เสือเขี้ยวดาบตัวน้อย นี่ดึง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  เรียกผู้คนมาหน่อย อืม ไม่มีความดุร้ายเลยสักนิดตอนนี้ อ้าว เจ้าแกมลีมิมัส มีสองตัวกันแล้วนี่ ถึงเวลารวมร่างเจ้าแกมลีมิมัสสองตัว รวมกัน เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ว้าว สุดยอด นี่ เงินเยอะเงินบาน ปั๊บปราบ นี่ เจ้าตัวใหม่ ตัวนี้หลบไปก่อน เอ เจ้าสไมโรดอน นี่ไงเพื่อน เจ้าเสือตัวน้อย หน้าแบบโตนี่ น่าจะยิ่งเท่ เอ้ย ลืมดูร่างเติบโต โอ้โห โตไปนี่น่าจะเป็นแบบว่า ราชาเสือเขี้ยวดาบ แม่ ร่างกายนี่โคตรใหญ่โตครับผม ตอนนี้พี่ก็ทำการสู้ออนไลน์นะครับผม ได้ถ้วยมา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปดูศึกการต่อสู้ที่โคตรตึง เดี๋ยวตอนนี้เราจะใช้เจ้า นี่สองตัวนี้ละกัน ผู้ต่อสู้ไม่ธรรมดานะครับ โชคดีที่เจอพวกนี้ นี่ก็ยังแบบว่าไม่เก่งมาก อ่า ตายซะเพื่อน ยี่สิบเจ็ด หูย เริ่มโหด โจมตีถึง สี่สิบสี่ อุ้ย โจมตีพลาด แม่ถึงกับสตันกันเลยทีเดียว ยี่สิบเจ็ด โอ้โห สี่สิบสามอีกหนึ่งที เฮ้ย โอ้โห สิบเอ็ด โคตรเบาเลยเพื่อน น่าจะมีโอกาสสู้อีกทีหนึ่ง อย่า ตายซะเฮือ ต่อไปเจอเจ้าตัวนี้ แม่ร่างยังเป็นเด็กน้อย อย่า นี่ สี่สิบห้าครับผม โจมตีแรงไปไหน เฮ้ย เริ่มกดแบบ perfect มา จึ๊บ เฮ้ย fail ครับผม ไม่เป็นไร ยังชนะ victory นี่ อย่าลืมยกนิ้วให้ด้วย โอ้โห เจอทีเล็กกับตัวปริศนา เฮ้ย ทำไมมาแบบตัวมืดๆ เฮ้ย แต่ก็รู้ว่าเป็นทีเล็กครับผม ดูจากเขี้ยว มา สามสิบสาม ตัวนี้น่าจะโหด อือหือ สามสิบ เจ้าทีเล็กนี่โจมตีแรงอยู่แล้ว อย่า สามสิบห้าไปดิ เลือดฉันเยอะ อุ๊ย โอ้ย defense หนาเหมือนกันนะเนี่ย โจมตีเจ็ด อืม จะเลือกว่าป้องกันหรือว่าโจมตีต้องเลือกมา อุ้ย เหลือเลือดหนึ่ง แม่ไม่ยอมตาย อือหือ ยี่สิบแปด เอาละ ฟรึบ แล้วก็ป้องกันหน่อย มา โจมตีมาสิเอือ ต่อไปเจ้าตัวนี้เลือดร้อยเจ็ดสิบ เฮ้ย ต้องเอาโหดๆ นี่ โอ้โห โจมตีเก้า อืม โดนไปสี่สิบสี่ครับผม เฮ้ยชึบ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ เฮ้ยชึบ อุ้ย fail ไม่ อือหือกำลังมาสวยแล้วนะ เอ้ากดพลาดครับผม สงสัยจะหล่น เดี๋ยวก็ตายแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง นี่ เฮ้ยเจ้าอืมโจมตีสิบ แม่นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยเหมือนกับมีเขาหุย ป้องกันหุยโจมตีแบบเข้ายี่สิบนี่ เราต้องกดให้ perfect สามสิบสองแล้วก็เอ้ยสามสิบหก หืมปิดฉากให้ได้นะเพื่อนนั่นแหละ จัดไปอุ้ยชนะเจอคู่ต่อสู้สุดตึงก็ยังชนะอุ้ยโมโหด้วย <laughs> ไดโนเสาร์หางลูกตุ้มโจมตีแรงสุดๆ defense ค่อนข้างจะหนาโอ้โหนี่มันเจ้านกใช่ไหมเนี่ย ท่าทางจะชนะยากอยู่นะเฮ้ยชรึบอุ้ยสามสิบเก้า อืมเต็มเต็มโบรยี่สิบแปดเลือดของฉันค่อนข้างจะน้อยยังไงดีสามสิบ อุ้ยสี่สิบเก้าไปดิ แรงไหมล่ะเพื่อนโอ้โหแต่จะตายก่อน โจวิเก้าอือ ยี่สิบแปด ท่าทางจะไม่รอดศึกคราวนี้ มาเจ้าอุ้ยหางลูกตุ้มเฟลครับผมเอ้ยเฟลหมด <laughs> ปรุด ว้าวโอ้โหแรงเกินลองป้องกันดูสิ ยี่สิบอืมแล้วก็เท่านี้ โจมตีศูนย์นะผมอุ้ย ถ้าอย่างนี้ก็โจมตีไปแล้วก็ป้องกัน มาโบรสิบเจ็ดป้องกันนี่เข้าสิบเอ็ด แต่ถ้าทางจะไม่ไหวแล้วนะ เราจะต้องโจมอ่า <laughs> ไม่เพื่อนเจ้ารถถังของของพี่ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะต้อง มีเจ้าไดโนเสาร์ที่เก่งกว่านี้เพื่อที่จะได้มาแข่งขันให้ได้อันดับสูงๆเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นช้างแมงมอสคราวหน้านี่เดี๋ยวเราจะตามหาแล้วก็มาฟักนอกรอบให้เห็นเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับการขุดค้นที่ภูเขาหิมะอันหนาวเหน็บบอกเลยว่าครั้งนี้นี่แม่น่าตื่นเต้นสุดๆสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บคราวหน้านี่เห็นไข่ฟองใหม่แน่นอน